กาญจนบุรี ผู้นำท้องถิ่น ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสา ทำความสะอาด Big Cleaning Day เพื่อฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ นายวสันต์ สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดา และจิตอาสา ตำบลช่องสะเดา ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ หนึ่งเจ็ด จัดกิจกรรมจิตอาสา ทำความสะอาด Big Cleaning Day อุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ เพื่อฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช และเพื่อทำนุบำรุงแหล่งท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของชาติไทย ของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชกาลที่หนึ่ง ส่วนที่ทำการกำนันตำบลช่องสะเดา นายวสันต์ สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดา อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมหารือเรื่องแผนการระบายเขื่อนท่าทุ่งนา โดยนายพายงามชัชวาล หัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนท่าทุ่งนา พร้อมด้วยทีมงานกองโรงไฟฟ้าเขื่อนท่าทุ่งนา ร่วมหารือการแจ้งแผนระบายน้ำเขื่อนท่าทุ่งนา เพื่อปรับปรุงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเครื่องที่สอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นทางเขื่อนท่าทุ่งนาจะระบายน้ำได้เพียงหนึ่งเครื่อง ประมาณ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ที่ใช้ในการอุปโภคและบริโภค จึงประชาสัมพันธ์ทางผู้นำชุมชน ชี้แจงพี่น้องประชาชน ผู้ใช้น้ำได้รับรู้โดยทั่วกัน ซึ่งมีการปรับแผนการระบายน้ำ ให้สอดคล้องกับแผนการจัดสรรน้ำในฤดูฝนของลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพื่อมิให้ส่งผลกระทบกับชุมชนท้ายเขื่อน และผู้ใช้น้ำทางลุ่มแม่น้ำแม่กลอง และต่อมาที่โรงเรียนบ้านช่องสะเดา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอุปถัมภ์ ตำบลช่องสะเดา นายวสันต์ สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดา พร้อมด้วยจิตอาสาตำบลช่องสะเดา เป็นตัวแทน นายวิรชัยใจดี นายกสโมสรโรตารี่ จังหวัดสมุทรสาคร บจ เอ็ม ซี ที่พลาสติก เอ็นเตอร์ไพรส์ มอบข้าวสารจำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัม เพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านช่องสะเดา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอุปถัมภ์ เนื่องจากโรงเรียนบ้านช่องสะเดา เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีการศึกษาในช่วงมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการ ได้ตัดงบประมาณอาหารกลางวันในช่วงมัธยมศึกษาตอนต้น จึงทำให้ทางโรงเรียนต้องขอรับการสนับสนุนข้าวสารจากภายนอก เพื่อให้นักเรียนในช่วงมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับประทานอาหารกลางวัน เพื่อให้เด็กมีสุขภาพที่ดี สมบูรณ์ แข็งแรง มีสมาธิในการเรียนรู้อย่างมั่นใจ โดยมีคณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านช่องสะเดา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอุปถัมภ์ รับมอบข้าวสาร ตามโครงการอาหารกลางวันของนักเรียนในครั้งนี้ ข่าว news24 กาญจนบุรี ปีชาไรวาริน รายงาน